楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก สวัสดีครับคุณแบงค์
ครับเป็นไงบ้างครับสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดีครับพูดถึงรายการ ทะโนชินิฮอนโงะ เป็นไงครับ
โอ้ยสนุกมากเลยคุณฟูจิก็ดูเหรอครับ
ผมดูครับสนุกดีครับ
โอ้ รายการนี้แบบเขาสอนภาษาญี่ปุ่นแบบฮานะ
เอ้ยได้ยินเสียงคุณเนมฮะ
ครับ
แล้วผมไปซ่อนก่อนดีกว่าไปซ่อนก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ฟูจิอ้าวคุณแบงค์
ครับ
ฟูจิอยู่ไหมอ่ะ
ไม่อยู่ครับเห็นป่ะครับ
อ๋อพอดีเนมซื้อของมาฝากคุณฟูจิอะค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมรับแทนไว้เองแล้วกัน
เออได้แต่
ได้
แบ่งกันก็ได้นะ
ครับผม
อย่าแอบกินคนเดียวล่ะหรือเปล่าไปแล้วนะคะค่ะบ๊ายบาย
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับบ๊ายบายครับ เสร็จผมเสร็จผม
คุณแบงค์
ครับ
คุณเนม มาหาแล้วเป็นไงครับ
ก็ไม่มีอะไรครับเอาของมาฝากผมครับดีใจมากเลยเนี่ย
โอ้ โหดีเลยครับ
ครับแล้วดีใจภาษาญี่ปุ่นนี่พูดว่าไงอะครับคุณฟูจิ
อ๋อดีใจใช่ไหมครับ
ครับ
ดีใจภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอุเรชิ อุเรชินะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้จุดจุดจุดนะครับ โมไรเตะอุเรชิโมไรเตะอุเรชินะครับ อีกคำนะครับดีใจที่ได้ของฝากนะครับดีใจที่ได้ของฝากให้พูดว่าโอมิเอเงะโอโมไรเตะอุเรชิ โอมิเอเงะโอโมไรเตะอุเรชิครับ ดีใจ อุเรชิ อุเรชิ ดีใจที่ได้ โมไรเตะ อุเรชิโมไรเตะอุเรชิ ดีใจที่ได้ของฝาก โอมิเอเงโอโมไรเตะอุเรชิโอมิเอเงโอโมไรเตะอุเรชิ แล้วอันนี้ ไม่แบ่งผมเลยครับคุณเนไม่ได้ฝากบอกว่าจะเอามาให้ผม
ไม่ได้บอกนะครับเขาคุณเนมเขาให้ผมนะครับ
แล้วครับ
ใช่ครับ
แบ่งมั่งไม่ได้นะครับแบ่
ไม่ เรื่องอะไรจะให้ ผมแล้วก็เสร็จ ไม่ได้ครับ
งหน่อยนะครับ
เขาให้ผมแล้วอะครับเดี๋ยวเอาไปกินกันนะครับ
แล้วครับ อย่าเพิ่งดีครับ
รับสมัครผู้ร่วมแสดงรายการ tanoshii nihongo ไม่จำกัดอายุสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร 02-653-1891 รีบๆหน่อยนะครับ
楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS